สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกวันนี้ เราจะพาไปดูเหตุการณ์ใหญ่ที่เนปาลนะคะ ภาพที่รัฐบาลรุ่นเก่า โดนคนรุ่นใหม่ หรือ Gen Z เนี่ยโค่นลงแบบรวดเร็วมาก น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยนะคะ มีทั้งบทวิเคราะห์จากต่างประเทศ รายงานข่าวสื่อต่างๆ ทั้งไทยและเทศ แล้วก็ข้อมูลจากองค์กรในเนปาลเอง เพื่อให้เห็นภาพรวมๆค่ะ คำถามคือแล้วจริง ๆ อะไรมันเป็นตัวจุดประเด็นขึ้นมาคะเนี่ยทำไมคนรุ่นใหม่ถึงโกรธขนาดนั้น แล้วเรื่องมันเป็นมายังไง บทเรียนคืออะไร เรามาลองไล่เรียงดูเบื้องลึกเบื้องหลังกันค่ะ
ใช่ครับ คือเหตุการณ์เนี้ยมันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องแบนโซเชียลมีเดีย จริง ๆ มันเหมือนยอดภูเขาน้ำแข็งเลยครับ ปัญหาที่มันอยู่ข้างล่างนี่สิ ทั้งการเมืองเศรษฐกิจความรู้สึกแปลกแยกของคนรุ่นใหม่ มันสะสมมานาน
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดที่เหมือนแบบเป็นฟางเส้นสุดท้ายเลยนะคะ เหตุการณ์แรก 4 กันยา 68 รัฐบาลนายกโอลีประกาศแบนโซเชียลมีเดียไป 26 แอป
ครับ เยอะมาก WhatsApp Facebook IG Twitter TikTok คือโดนหมดเลย
อ้างว่าไม่ลงทะเบียนตามกฎหมายใหม่ค่ะ
ครับ แล้วเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะ อีก 2 วันต่อมา 6 กันยา
ค่ะ
มีเรื่องรถรัฐมนตรีชนเด็ก 11 ขวบแล้วหนี
ใช่ค่ะ
และที่ทำให้คนโกรธมากคือท่าทีนายก โอลี่ที่ออกมาบอกว่า เออ เป็นเรื่องปกติอย่าโยงการเมือง
โห คำพูดนี้แรงมากนะคะ
แรงมากครับ คือปฏิกิริยาของรัฐบาลต่อ 2 เรื่องนี้ มันชัดเลยว่าไม่แคร์ความรู้สึกประชาชน โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เลย การแบนโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเหมือนปิดปากเขาไปแล้ว
ใช่ค่ะ มันคือช่องทางหลักของเขาเลย
ครับ พอมาเจอท่าทีเรื่องอุบัติเหตุที่ดูไม่เห็นใจเข้าไปอีก มันก็เลยเหมือนตอกย้ำว่ารัฐบาลไม่ได้อยู่ข้างเดียวกับเขาจริง
ทีนี้เราลงมาขุดดูรากของปัญหากันหน่อยดีไหมคะ ว่าจริง ๆ แล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างใต้บ้าง
ๆ ได้เลยครับ คือปัญหาพวกนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิด มันสะสมมานานมาก เรื่องแรกเลย การเมืองไม่นิ่งเลยครับ ตั้งแต่ปี 1990 เนี่ย เนปาลเปลี่ยนนายกบ่อยมาก เฉลี่ยปีละคน
ปีละคนเลยเหรอคะ
ครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นรัฐบาลผสม เปราะบางมาก ระหว่าง 3 พรรคใหญ่ UML Nepali Congress แล้วก็ Maoist
แล้วผู้นำก็อายุเยอะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อายุเฉลี่ย 70 ปี แต่ประชากรเกินครึ่งอายุต่ำกว่า 30 คือมันเป็นช่องว่าง ช่องว่างที่ใหญ่มาก ทั้งวัยทั้งความคิดเลยครับ
อืม แล้วเรื่องเศรษฐกิจล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีครับ GDP โตต่ำกว่า 5%มาหลายปีแล้ว คนรุ่นใหม่ว่างงานเยอะมาก เกือบ 23%
1 ใน 4เลยนะคะนั่น
ครับ ความเหลื่อมล้ำก็สูง คนรวยก็รวยขึ้นเร็วมาก คนจนก็ลำบาก คนหนุ่มสาวเยอะมากเลยต้องออกไปทำงานต่างประเทศวันละเป็นพันคน เพื่อส่งเงินกลับมา
โห ฟังดูแล้วอึดอัดแทนเลยนะคะ ไม่มีงานในประเทศตัวเอง
ใช่ครับ มันแสดงว่าระบบเศรษฐกิจมันสร้างโอกาสให้คนส่วนใหญ่ไม่ได้จริง ๆ พอไม่มีงานไม่มีอนาคต ความหวังมันก็น้อยลงไปเรื่อย
แล้วก็มาเจอเรื่องสำคัญเลยคอร์รัปชัน อันนี้เหมือนเป็นเชื้อไฟเลยใช่ไหมคะ
ตัวดีเลยครับ ปี 68 ปีเดียว มีข่าวใหญ่ ๆ เพียบเลย ทั้งโกงสหกรณ์การเงินที่โยงนักการเงิน คนธรรมดาสูญเงินเก็บไปเยอะมาก
มีเรื่องหลอกคนไปทำงานต่างประเทศทำบัตรผู้ลี้ภัยปลอมด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่ารัฐมนตรีเอี่ยวด้วย
ครับ เรื่องพวกนี้แหละครับที่มันทำลายความไว้ใจอย่างแรง ประชาชนลำบาก แต่เห็นคนมีอำนาจร่ำรวยผิดปกติ มันยิ่งรู้สึกว่าไม่ยุติธรรม
ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับเรื่อง #NepoBaby หรือ #NepoKids ที่ลูกหลานนักการเมืองเขาอวดรวยกันในโซเชียล
ใช่ครับ ภาพพวกนั้นมันบาดใจคนรุ่นใหม่ที่กำลังดิ้นรนอยู่ เขาก็ต้องคิดสิว่าเงินมาจากไหน ภาษี คอร์รัปชัน มันยิ่งตอกย้ำความรู้สึกเรื่องอภิสิทธิชน
แล้วสุดท้ายคือความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีที่ยืนทางการเมืองเลย
ครับ เยาวชนอายุ 16-40 เนี่ย มีตั้ง 40%ของประชากร แต่มีสสกลุ่มเนี้ยไม่ถึง 15%ผู้นำรุ่นเก่าไม่เปิดทาง ใช้เป็นแต่มวลชนตอนหาเสียง ตอนประท้วง แต่ไม่เคยมองเป็นผู้นำรุ่นต่อไปจริงๆ
อืม
พอเอาทุกอย่างมารวมกันครับ ปากท้อง คอร์รัปชัน ความรู้สึกว่าผู้นำไม่ฟัง ไม่เข้าใจ ไม่แคร์ มันก็เลยไม่แปลกใจที่การแบนโซเชียลมีเดียมันกลายเป็นจุดแตกหัก เหมือนน้ำมันค่อยๆ เต็มเขื่อน รอแค่ฟางเส้นสุดท้ายจริง
แล้ววันนั้นก็มาถึงค่ะ เขื่อนแตกเลย การประท้วงมันบานปลายเร็วมาก จากคุยกันใน Viber ก็มานัดกันใน Instagram มี NGO อย่างฮามี่เนปาลเป็นแกนนำ
ๆ ครับ แล้วก็ใช้ Discord ช่อง Youths Against Corruption เป็นศูนย์กลางสื่อสารหลัก ซึ่งตลกดีนะ Discord ก็โดนแบนไปด้วยเหมือนกัน
อืม อ้าวเหรอคะ
อ่าครับ แล้วก็มีใช้ธงโจรสลัดจาก One Piece เป็นสัญลักษณ์ต่อต้านอำนาจรัฐด้วย
เท่เหมือนกันนะคะ วันที่ 8 กันยาตอนแรกก็ชุมนุมสงบสงบใช่ไหมคะ คนหนุ่มสาวเยอะมากใส่ชุดนักเรียน นักศึกษามุ่งหน้าไปรัฐสภา
ครับ แต่แล้วมันก็เริ่มวุ่นวาย มีคนพยายามบุกเข้าไป ตำรวจก็เริ่มสลายการชุมนุม แก๊สน้ำตา รถฉีดน้ำ กระสุนยาง
แล้วก็ไปถึงขั้นใช้กระสุนจริง
ใช่ครับ ตรงนี้แหละที่เป็นจุดเปลี่ยนเลย มีคนเสียชีวิตวันนั้นเลย 19 คน บาดเจ็บอีกเป็นร้อยทั้งสองฝ่ายเลย โรงพยาบาลนี่รับไม่ไหว
โห การใช้กระสุนจริงตั้งแต่วันแรกมันแรงมากเลยนะคะ
แรงมากครับ มันเหมือนราดน้ำมันเข้ากล่องไฟเลย จากไม่พอใจเรื่องคอร์รัปชัน เรื่องเสรีภาพ กลายเป็นโกรธแค้นเรื่องความรุนแรงของรัฐโดยตรง
ผลก็คือวันต่อมา 90 กันยากลายเป็นจลาจลทั่วประเทศเลย
ครับ เผาทุกอย่างที่เป็นสัญลักษณ์อำนาจรัฐ ที่ทำการพรรคทำเนียบกระทรวงรัฐสภาศาลสำนักงานปปชโดนหมด
บ้านนักการเมืองก็โดนด้วยบ้านนายก โอลี อดีตนายกบางคนก็โดนเผา มีคนเสียชีวิตในบ้านด้วยเหรอคะ
มีรายงานครับ อย่างบ้านลูกสาวอดีตนายก ดาเฮาก็พบศพ มีปล้นร้านค้าบ้านคนรวย แหกคุก คือเหมือนกลไกรัฐมันล่นไปชั่วขณะเลย ยอดเสียชีวิตรวมๆพุ่งไป 74 ราย
น่ากลัวมากค่ะ
การพุ่งเป้าไปที่สัญลักษณ์ของรัฐกับนักการเมือง มันสะท้อนความสิ้นศรัทธาในระบบทั้งหมดจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่รัฐบาลนี้ แต่คือโครงสร้างเดิมๆทั้งหมด แอมเนสตี้ก็ออกมาประณามการใช้กำลังเกินกว่าเหตุ
แล้วสุดท้ายนายกโอลีก็ต้องลาออกวันที่ 9
ครับ แล้วรัฐบาลก็ยอมยกเลิกแบนโซเชียลกันมีเดียแต่ก็สายไปแล้ว วันต่อมากองทัพต้องเข้ามาคุมสถานการณ์ในกาฐมาณฑุ
แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อคะ เหมือนสถานการณ์มันพลิกไปอีกทาง
ครับ วันที่ 10 กันยากลุ่มเยาวชนก็ใช้ Discord โหวตเลือกผู้นำรัฐบาลเฉพาะกาลกันเองเลย
โหวตใน Discord เลยเหรอคะ แล้วได้ใครคะ
ผลน่าสนใจมากครับ เขาเลือกอดีตประธานศาลฎีกาหญิงคนแรกของเนปาล คุณสุศีลากากี อายุ 73 ปี ซึ่งภาพลักษณ์ดีเรื่องความซื่อตรง แล้วก็ได้แรงหนุนจากคนดังอย่างบาเลนชา นายกกาฐมัณฑุอีกคนรุ่นใหม่ชอบ
แต่เขาไม่ได้เป็นสสใช่ไหมคะ แล้วจะแต่งตั้งได้ยังไง
นั่นแหละครับปัญหา ประธานาธิบดีเปาเทลต้องใช้หลักความจำเป็นหรือ Doctrine of Necessity แต่งตั้งท่านแล้วก็ยุบสภาไปด้วยเลย
อืมหืม ก็มีเสียงค้านสิคะแบบนี้
แน่นอนครับพรรคการเมืองเดิมค้านว่าขัดรัฐธรรมนูญ แต่มันก็เป็นสถานการณ์ที่อาจจะจำเป็นต้องทำเพื่อเลี่ยงวิกฤตที่มันใหญ่กว่านั้น เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันได้ยาวเลยครับเรื่องนี้
เข้าใจค่ะ แล้วรัฐบาลเฉพาะกาลชุดนี้เขามีใครบ้างทำอะไรบ้างคะ
ก็เน้นเป็น technocrats ครับ มืออาชีพ อย่างโอมประกาศอารยาว ที่ปรึกษากฎหมายของบาเลนชา ก็มาเป็นมหาไทย ภารกิจเร่งด่วนก็คือสอบสวนความรุนแรง สอบสวนคอร์รัปชัน แล้วก็สำคัญสุดคือจัดเลือกตั้งใหม่ภายใน 6 เดือน
6 เดือนเองเหรอคะ ท่านเหรอ
นั่นสิครับ ต้องแก้ระบบทะเบียนผู้มีสิทธิเลือกตั้งด้วย อาจจะให้คนเนปาลในต่างประเทศโหวตได้ด้วย เป็นงานใหญ่มาก
อ๋อ แล้วก็มีสั่งห้ามอดีตนายกโอลีกับคนอื่นๆ ออกนอกประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อีก 4 คนรวมอดีตมหาดไทยด้วย ระหว่างสอบสวน
แล้วมองไปข้างหน้าเหรอคะ อนาคตเนปาลจะเป็นยังไงต่อไป ดูเหมือนยังไม่แน่นอนเลย
ไม่แน่นอนมาก ๆ ครับ เริ่มจากพลังเยาวชนเอง แม้จะรวมตัวกันได้ตอนประท้วง แต่พอถึงเวลาสร้างการเมืองจริง ๆ มันก็มีความเห็นต่าง มีคำถามเรื่องผู้นำ อย่างบาเลนชา แม้จะดังแต่สไตล์ก็อาจจะไม่ถูกใจทุกคน เสี่ยงแตกแยกกันเองได้
ค่ะ การเปลี่ยนจากขบวนการมาเป็นการเมืองในระบบมันยากเสมอ
ใช่ครับ ต้องหาจุดร่วม ต้องมีนโยบาย มีทางออกที่ชัดเจน แล้วก็มีเรื่องรัฐธรรมนูญอีก มีคนอยากแก้ อยากยุบระบบจังหวัด แต่เรื่องใหญ่ขนาดนี้ต้องคุยกันยาวๆ ฟังเสียงคนอื่นด้วย
มีความกังวลเรื่องกลุ่มหนุนเจ้าจะกลับมาด้วย
ก็มีครับสถานการณ์แบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ แล้วก็เรื่องใหญ่เลยคือ ปฏิรูปสถาบันต่างๆ ทั้งระบบยุติธรรม ราชการ แก้คอร์รัปชัน แต่งตั้งคนตามความสามารถไม่ใช่เส้นสาย อาจจะต้องแก้รัฐธรรมนูญเรื่องเลือกนายกโดยตรงเลยก็ได้
แล้วพรรคการเมืองเก่าๆล่ะคะ เขาจะไปยังไงต่อ
ก็คงบอบช้ำเสียความน่าเชื่อถือไปเยอะ แต่ฐานเสียงเก่ายังอยู่ อาจจะแตกกันเองหรือรวมกันใหม่ ส่วนพรรคทางเลือกใหม่ๆ อย่าง RSP หรือพวกผู้สมัครอิสระอย่างบาเลนชา ก็น่าจะได้รับความสนใจมากขึ้น คนเบื่อการเมืองเก่าๆครับ
ต่างประเทศมองยังไงคะ อินเดียสหรัฐจีน
อินเดียสหรัฐก็คงหนุนให้มีเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย จีนอาจจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่ เพราะพรรคคอมมิวนิสต์ที่เขาหนุนอยู่โดนปฏิเสธไป และทะไลลามะก็มาหนุนรัฐบาลการกีด้วย
ซับซ้อนนะคะ เรื่องภูมิรัฐศาสตร์
ครับ แล้วก็ต้องดูบทเรียนจากเพื่อนบ้านด้วยศรีลังกาบังกลาเทศที่เคยมีเหตุการณ์คล้ายๆกัน
สุดท้ายปัญหาใหญ่สุดๆ ที่ยังรออยู่คือเศรษฐกิจ
ใช่ครับ ความเสียหายจากจลาจลก็ส่วนหนึ่ง แต่ปัญหาพื้นฐาน การว่างงาน ความเหลื่อมล้ำ นี่มันยังอยู่ครบเลย เป็นโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลใหม่ ไม่ว่าใครจะเข้ามาก็ตาม
โห ฟังดูแล้วท้าทายมากๆ เลยค่ะ
ครับ สรุปคือการลุกฮือครั้งนี้มันเป็น moment of reckoning จริง ๆ ของคนรุ่นใหม่เนปาล เขาโค่นระบอบเก่าได้ แต่การสร้างสิ่งใหม่นี่สิครับ ยากกว่าเยอะ ท่ามกลางปัญหาเดิม ๆ ทั้งเศรษฐกิจ การเมืองสังคม แรงกดดันจากข้างนอก อย่างที่หนังสือ Nepal in Transition เคยบอกไว้ ปัญหาหลักเนปาลคือการพัฒนาที่ล้มเหลว เพราะโครงสร้างอำนาจและวัฒนธรรมการเมืองเดิมๆ นี่คือสิ่งที่ Gen Z ต้องหาทางก้าวข้ามให้ได้
สรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะคะ การประท้วง Gen Z ในเนปาลเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องแบนโซเชียลมีเดียจริง ๆ แต่มันคือการระเบิดของความอัดอั้นที่สะสมมานาน ทั้งคอร์รัปชัน ความเหลื่อมล้ำ ผู้นำที่ไม่ฟังเสียง โดยมีเทคโนโลยีเป็นทั้งเครื่องมือและชนวน แม้จะเปลี่ยนผู้นำไปแล้ว แต่ทางข้างหน้าก็ยังดูเต็มไปด้วยความท้าทายจริง ๆ ค่ะ
ครับประเด็นสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ ก็คือ คนรุ่นก่อนๆในเนปาลก็เคยล้มรัฐบาลมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนจริง ๆ ไม่ได้ คำถามคือ ครั้งนี้ Gen Z ที่มีเครื่องมือ มีเครือข่าย มีความคิดแบบใหม่ๆ เนี่ย จะทำได้ดีกว่าเดิมไหม จะทลายกำแพงปัญหาเดิมๆ ได้หรือเปล่า หรือสุดท้ายประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย
เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ค่ะ
แล้วประเทศอื่นๆล่ะครับ โดยเฉพาะแถวบ้านเราที่อาจจะมีปัญหาคล้ายๆกัน จะเรียนรู้อะไรจากบทเรียนเลือดครั้งนี้ของเนปาลได้บ้าง นี่คือสิ่งที่เราคงต้องติดตามกันต่อไปยาวๆเลยครับ
และนั่นคือทั้งหมดสำหรับการพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ